italjet Dragster Thailand เคาะราคาขายในประเทศไทยแล้วไม่เกิน สองแสนหกหมื่น บาท กับรถสกูตเตอร์แนวสปอร์ตสัญชาติอิตาเลียนที่มากับดีไซน์แปลกแหวกแนว สวัสดีคุณผู้ชมคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางเราได้เคยนำเสนอข่าว italjet Dragster Thailand โดยทาง Maverick Group เตรียมบุกตลาดรถสกูตเตอร์สัญชาติอิตาเลียนในประเทศไทย กับโมเดลตัวเริ่มก็คือ dragster สามร้อย ในช่วงราคา สองแสน กว่าบาท วันนี้ทางเราได้รับเกียรติจากทาง Maverick Group เข้าร่วมสัมภาษณ์ผู้บริหาร คุณมัสซิโม ทาตารินี ซี อี โอ italjet ที่บินมาประเทศไทย เพื่อลงนามเซ็นสัญญากับตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดในประเทศไทย ซึ่งในวันนี้ก็ได้รับข้อมูลยืนยันครับว่า dragster สามร้อย จะเป็นรถที่ประกอบในประเทศไทย โดยช่วงแรกจะยังคงจ้างโรงงานอื่นให้ผลิตอยู่ ก่อนที่จะเตรียมทำโรงงานประกอบของตัวเอง dragster สามร้อย ใหม่นี้ครับ ก็จะมีการเปิดตัวในไทย และลูกค้าชาวไทยครับ ก็จะได้สัมผัสมันก่อนใครเลยภายในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับสีนะครับ ก็จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีประกอบไปด้วย สีขาวเฟรมแดง สีดำเฟรมแดง สีเขียวฟูโอตัดด้วยสีขาว และลายมาลอสซี่ที่จะประกอบไปด้วยสีแดง ส้ม และสีเขียวฟลูโอ ซึ่งจะเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนั้นเราได้พูดคุยสอบถามกับทางคุณนรวิทย์ภัทรธนกิจ ผู้บริหารของ Maverick Group เกี่ยวกับประเด็น italjet dragster สามร้อย นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เราได้ข้อมูลมาว่ารถล็อตแรกที่พร้อมจะส่งมอบในไตรมาสแรกนี้นะครับ จะมีรถเข้ามาประมาณ สามร้อย คัน ด้วยความที่เป็นรถจำเพาะกลุ่มเราจึงยิงคำถามไปว่าได้มีการตั้งเป้าการขายในปีแรกนี้เท่าไหร่ ทางคุณเคนก็ได้บอกมาว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมายจริงจังมากมายครับ เนื่องจากอยากจะสร้างฐานลูกค้าแล้วก็ service ให้มันพร้อมโตไปด้วยกันก่อน ซึ่งเป้าที่ตั้งไว้ในปีแรกนี้ก็มากกว่าจำนวนรถที่เตรียมไว้ในล็อตแรกอยู่เล็กน้อย พร้อมกันนี้ก็ยังมีการพูดถึงอีกครับว่าจะมีการเตรียมจัดอีเวนต์กิจกรรมรองรับลูกค้าอย่างต่อเนื่องให้มากมายแน่นอน เพราะว่ารถกลุ่มนี้ครับเป็นรถที่ต้องการ community สังคมของนักบิด และไม่เพียงเท่านั้นก็อาจจะมีการจัดการแข่งขันอย่าง Dragster Cup ในอนาคตอีกด้วยที่สนามพีระ เหมือนอย่างที่ต่างประเทศครับก็มีการแข่งขันในชื่อว่า Malossi Cup และอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือทางคุณเคนได้พูดเอาไว้ด้วยว่าหลังจากที่มีการตั้งโรงงานประกอบเองแล้วอาจจะทำราคาได้ลงมาถูกกว่านี้อีก
ในอนาคตถ้าเมื่อไหร่โรงงานเอ่อของเราเสร็จเนี่ยราคาก็น่าจะดีขึ้นไปอีก
ตรงนี้ก็รอดูไปพร้อมๆกันในอนาคตเลยครับ ถ้าทางทีมงาน MotoRival เรามีอัปเดตข่าวสารอะไรเกี่ยวกับตัว Dragster สามร้อย ก็จะรีบมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกคนได้รับชมกันโดยเร็ว สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ MotoRival ให้พวกเราด้วยครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ